สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมชัยจันตะ
ผมนายสุรินทร์ คำมูล
ผมนายเทวทินจันเรือง
ผมนาย นฤเบศ ชุนภักดี ผมนายธนทรบางหาร
พวกผมเป็นเจ้าของโครงการสื่อการสอนรถไฟฟ้า
ปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเห็นคนใช้รถไฟฟ้าแบบนี้เป็นจำนวนเยอะมาก เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทราบนะครับ ว่ารถไฟฟ้าคันนี้มีหลักการทำงานยังไง
รถไฟฟ้าทั่วไปนะครับ จะมีพลังงานมาจากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับ ผมทำการต่อแบบอนุกรม เพื่อเพิ่มแรงดันไฟฟ้าหรือโวลต์โดยที่ความจุแบตเตอรี่ยังคงเท่าเดิม พลังงานจากแบตเตอรี่ได้ส่งกระแสไฟมายังกล่องควบคุมไฟหรือกล่อง EM กล่อง EM เป็นศูนย์รวมของกระแสไฟที่จะกระจายไปในส่วนต่างๆ
นี่นะครับ ส่วนไฟท้ายก็ได้รับกระแสไฟมาจากกล่อง EM รวมถึงไฟหน้า ไฟแตรแล้วก็คันเร่งครับ
โดยรวมทั้งหมดนี้นะครับ คือส่วนประกอบหลักๆของรถไฟฟ้า
ด้วยสื่อการสอนนี้นะครับ พวกผมจะทำขึ้นมาเพื่อ ให้เห็นการทำงานหลักๆของรถไฟฟ้าที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป
พวกผมขอขอบคุณครับ
ครับ